ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ยังซีวัตครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องทูบเสียบนครับเอาเก็บงานแล้วครับ เรียบร้อยครับ ปิดหน้างานเหมาสองหมื่น จบไปที่สามวัน หลายคนว่าถูกแท้ ใช่ไหม ถูกหรือเปล่า สามวันถ้าทำจริงๆก็ โอ้วันแรกก็ จอดเล่นจอดหัว ถ้าทำจริงๆก็ น่าจะประมาณสองวันเสร็จครับหน้างานตรงนี้ แบบเขียวๆพอได้จอดรถแล้วพี่น้องอันนี้ สบายสบายแล้ววะ ตัดหัวงานแล้วครับปิดงาน หน้างานเหมา อยู่ที่ฝีมือนะครับ อาจจะ มีเศษหญ้านิดหนึ่งครับหลายคนบอกว่าเก็บงานไม่เนียบนะครับ คือเราทำแปลงนี้มันหญ้าหญ้ามันเยอะนะครับพี่น้อง แล้วหน้าดินก็ไม่ได้เอาออกหมดนะครับ เออถ้าเปิดหน้าดินออกนี้เบิดกับไข่ครับพี่น้องมันก็สีงามนะครับอันนี้เป็น ลูปไปใส่หมองหันหมองนี้แน่นะครับ เรียบร้อย เอ็ม แปดแปดศูนย์แปดก็รับตังค์กลับบ้าน ที่จริงก็ถึงตรงรากไม้นะครับ และถัดรากไม้ไปจะเป็นเป็นนานะถ้าใครดูคลิปแรกๆนะครับ มองเจ้าของหน้างานมันเป็นให้หน้าครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็นหน้าคนละผักเพิ่งกับแปลงใส่กันนะครับ และตรงรากไม้อยู่นี่เป็นคูแดนนะครับคู คูคล้ายๆโคกหนองนาแกปลูกทุเรียนนะครับแต่ก่อนแล้วมันไม่ขึ้น ก็ปลูกกล้วย สุดท้ายทำนาเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> เอา ว่ากันไปพี่น้อง ลองผิดลองถูกครับบ่คือเฮ็ดนาคือเก่าอยู่แล้วพี่น้อง ดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับซื้อดินทำทุเรียนก็มันเยอะนะครับ เรียบร้อยครับ แต่น่าจะมีงานต่อก็น่าจะลงพรุ่งนี้นะคิดว่าวันนี้ก็น่าจะไม่ลง เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ปาดทางให้พ่อ อืม อือ อ่ะก็ปาทางครับนี่ก็เสริมทางเล็กๆน้อยๆ โอ้ นานาแถวนี้ก็ไม่สวยนะ แห้งมันแรง อืม โอ้โอ้ อืม เรียบร้อยเคลียร์ทางก็เสร็จเลยครับนาก็เสร็จทุกอย่างรับเงินกลับบ้านนะ <laughs> อืมเจาะทำอะไรตรงนี้วางท่อเหรอ ถ้าวางท่อ อ้าวเรียบร้อย
คือคือบ่เห็นครับ
ฮะ
คือบ่เห็นครับ
บ่เห็นหยัง
บ่เห็นสังกะสี
อันนั้นอันนั้นบ้านหนู บ่แม่นเหยียบท่อน้ำแตกแล้วบ่ลูก
โชว์ความเนียบเดี๋ยวคุยหน้างาน โอ้คือใครครับโอ้ เสมออยู่นะ ตรงนี้ไม่เสมอเป็นยอดหญ้า
เฮ็ดให้มันเป็นมุมตรงนั้นนะ อันมันต่างอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเรา ก็อยากให้มันเป็นมุมตรงนั้นนะ เอาดินออกมาอีก ให้มันเป็นมุม
เรียบร้อยครับอ่ะก็ แก้เรื่องนี้น้อยแล้วก็กลับบ้านครับ ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว หมด หม่องทายแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นไปหน้างานใหม่ เห็นเพิ่นว่ามีอยู่ประมาณสองสามงาน